สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรัชตะมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่บ้านไร่ตำบลไร่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครวันนี้กลับมาพบกับคุณเยาวภารัตน์มาตราชนะครับสวัสดีครับคุณเยาวภารัตน์ครับ สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วเรามามาดูกล้าของคุณเยาวภารัตน์เนาะอ่าแล้วเราใช้ sapp spark sapp spark สองฉีดพ่นก่อนที่จะมีการถอนกล้า ลักษณะต้นกล้าเป็นยังไงครับที่เราถอนขึ้นมา
ก็มีลักษณะต้นแข็งรากขาว
แข็ง อ๋อแข็งรากขาว
อืม รากขาวอืม
อืมซึ่งซึ่งปกติถ้าเราจะถอนกล้าเนี่ยมันต้นมันต้องแข็งใช่ไหมครับ
ต้นมันต้องแข็ง
อ๋อต้องแข็งปกติก่อนหน้าที่จะมาเจอ sapp spark เนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรในการ
ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยยูเรีย
ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ ใช้ ใช้พวกยูเรียหวานเพื่อที่จะให้ต้นมันแข็ง
จ้ะ อ่า ก็จะ
ก่อนก่อนที่เราจะถอนเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเที่ยวนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะเราใช้ sapp spark sapp spark สองของเราฉีดพ่น
ฉีดพ่น
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดำเนาะ
จะถอนถอนไว้ดำ
เราก็มาดำ อ่าแปลงนี้ทั้งแปลงก็คือเราก็ใช้รถไถไถเนาะใช้รถไถไถไถเสร็จปุ๊บก็มีการใช้ตัวนี้นะครับตัว
ตัวนี้โรย
ใช้ตัวนี้โรยนะครับ sapp spark สี่นะครับโรยรองพื้นรถไถก็จะปั่นไถปั่นไปแล้วก็พวกเราก็จะมาดำ
ดำ
นะครับดำนาซึ่งปกติถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยการดำกันอะไรก็จะลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าใช้ตัวนี้แล้ว การดำเนี่ยดำง่ายขึ้นไหมครับ
ดำง่ายขึ้นดินร่วนดิน
ดำง่าย ดินร่วนเนาะอ๋อโอเค
ดินร่วนดินอ่อนตัว
ครับอ่าอันนี้ทำให้บำรุงดินดินอ่อนตัวนะครับแล้วก็ปักดำได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะมาดูหลังจากนี้ครับว่าต้นกล้าที่ปลูกไปแล้วที่ดำไปแล้วอาจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเยาวภารัตน์ครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บำรุง
สนใจสั่งซื้อสินค้ากับทีม เค เค ออนไลน์ เพื่อรับสิทธิพิเศษ เรียนรู้เทคนิคและวิธีการใช้โปรแกรมโปรโมทอัตโนมัติ ในการทำธุรกิจออนไลน์ โดยไม่ต้องเสียเงินยิงแอด ไม่ต้องเสียเงินลงโฆษณาแม้แต่บาทเดียว ทีม เค เค ออนไลน์สอนให้คุณฟรี